พี่น้องสีแดงครับพี่น้องมื้อนี้สีแดงครับ พนุ่งผาพาครับ มาครับพี่น้อง ลมฝนครับพี่น้องลมฝนเอา มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง เออ เอา เอาครับขึ้นแล้วครับพี่น้อง แลนบ่ไกลครับแลนบ่ไกล แลนจ่อพ่อเมามันสามโตแล้วไปขาแห้งไปขาแห้ง เอาละครับพี่น้อง ลองได้ครับก็ลองได้ฮะ อาจารย์ครับพี่น้องอู้จะจานอาจารย์อืม สามลำหมดเนี่ย ตุลากับแม่นครับ สามลำครับสามลำ เอาครับพี่น้อง ตัวศูนย์ครับ ไล่กันอีกแล้ว อ่าเสียกาครับจะลืมติดตามนะครับ อุ่นดวงหนึ่งตุลาครับ ตรงนั้นเราดวงหนึ่ง บ่าวบอกผมสามลำนะครับบ่าวก็จะอีกลำหนึ่งเอ้า พูนลำหนึ่ง อุ่นลำหนึ่ง สองลำเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เสียกาด้วยครับไปครับพี่น้องบ๊ายบาย เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อย่าลืมนะครับอย่าลืม ลมแม่ครับลมแม่ลมฝนลมฝน ครับลมฝนครับลมฝน อืม